เพื่อนของบรูซที่ชีวิตสุด dark ในจักรวาล Absolute จักรวาล Absolute ของ DC คือจักรวาลที่เรียกได้ว่าอะไรๆก็ dark ขึ้นมาก หลายๆอย่างนะครับก็เละเทะไปหมด เช่นเดียวกันกับเหล่าเพื่อนๆของบรูซเวนที่ในจักรวาลหลักนะครับพวกเขาคือวายร้ายของแบทแมนแต่ในจักรวาลนี้นะครับสภาพแต่ละคนคือเละเทะและก็โหดร้ายมากเพราะเบนนะครับสุดยอดวายร้ายของแบทแมนในจักรวาล Absolute ตอนนี้นะครับได้ทำการไปเล่นงานพวกเพื่อนๆของบรูซนะครับซะเละเทะจนจำสภาพเดิมแทบจะไม่ได้เลย อย่างออสซี่คอบพอตนะครับโดนเบนทุบร่างจนแหลกกลายเป็นก้อนเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับที่ยังหายใจอยู่ฮาวิเดนนะครับโดนเบนเอาขวดทุบหน้าจนหน้าเละไปครึ่งนึงเอ็ดดี้นิกมานะครับโดนเบนเจาะลูกตาแล้วก็จับทุ่มจนกลายเป็นคนบ้าสมองเพี้ยนไปแล้ว และก็วีรอนโจนนะครับก็โดนจับไปทดลองจนกลายเป็นคิโรคอกที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดจระเข้สุดน่าเกลียดน่ากลัวอีกด้วยครับ เรียกได้ว่า Absolute Batman นะครับคือแบทแมนที่ระทมแล้วก็ dark มาก ทั้งไม่รวยทั้งบาดเจ็บหนักทุกตอน และก็พ่ายแพ้บ่อย ไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้นะครับแบทแมนคนนี้จะยังเจอกับเรื่องอะไรสุด dark เพิ่มเติมอีกหรือเปล่า